ไปดูคลิปมาไงเขาบอกว่าเศษไอเนี้ยข้างกล่องเนี่ยถูถูถูควันให้ท่วมมือเลยมาลองดูกัน
มึงไปดูมึงไปรีบแล้วเกินมึงไม่ดูให้จบแล้วมึงก็มาแสดงเนี่ย
เรื่องจริงเห็นไหมพ่อเห็นไหมเห็นไหมพ่อ
มันอายเขาไหม
เห็นไหมพ่อเห็นไหมพ่อเห็นไหมพ่อ
วะ ทำอะไร
สวัสดีก่อนเลยดีกว่าเดี๋ยวเราจะเข้าเรื่องไม่น่าไกลไตเฮียเนี่ยมัน
ไก่ไปไหมนะ อ๋อมันสูงไง
ตัวสูงเหลือเกิน
เฮ้ยทำไมสูงแท้เดี๋ยวนี้คุยกับ backdrop แล้วเหรอ
ใช่ใช่
โอ้โหตายแล้วอ่ะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่
สวัสดีครับ
BO YOSHI channel วันนี้เราจะมาในเรื่องของวิทยาศาสตร์
วิทยาศาสตร์
ทำไมไม่ใส่ชุดวิทยาศาสตร์มาเดี๋ยวนี้เรา
ไม่ได้ซัก
อ๋อเพิ่งจะทอดมันไปเมื่อกี้นี้ อ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่โบจะให้พี่ยิ้มเป็นคนเล่าให้ฟังแล้วกันว่าวันนี้มีเรื่องอะไร
มา
ยังไงตัวจุดทำไม
ไปดูคลิปมาไงเขาบอกว่าเศษไอเนี้ยไอตัวเนี้ย
ข้างกล่องอะนะ
ข้างกล่องเนี่ยเอาลอกมันออกมาแล้วมาจุดแล้วมันจะมีน้ำมันเหมือนน้ำมันหอมระเหยของเขาอะเอานิ้วไปแหย่ถูถูถูควันให้ท่วมมือเลย
จริงอะ
พี่ภูมิยังทำใครๆก็ทำ
เฮ้ย ทำหมดเลยเหรอ
เดี๋ยวมาลองดูกันมันจะทำได้จริงหรือเปล่า
ทำยังไงอะ
นี่ไงก็เขานี่ไงเห็นไหมเห็นที่ขีดข้างๆนี่ไหม
อือหือ
เนี่ยมันเป็นเหมือนกระดาษทรายอะไปให้ลอกออกมาแล้วก็เผามันพอเผามันปุ๊บมันจะมีน้ำมันแบบเยิ้มๆตายขึ้นมา
เอาตรงผงๆเหมือนผงขี้เถ้าอ่ะ
เป็นน้ำมันเลย
เป็นน้ำมันเลยเหรอมาบี้ที่มือ
แล้วก็มาบี้
มันจะกลายเป็นอะไร
ควันขึ้น
ควันขึ้นเหมือนมือกำลังจะไหม้แล้วมือจะร้อนไหม
นั่นน่ะสิจะร้อนไหมเรามาลองดูกันวันนี้ก็เลยให้พี่โบไปซื้อไม้ขีดไฟมา 3กล่องและทุกคนรู้เปล่าว่าไม้ขีดไฟตาพญานาคทุกคนรู้ไหมว่าทำไม
มัน ตาก
พญานาคเนี่ยมันต้องขดตัวอย่างนี้แล้ว
ก็พญานาคเขาก็คล้ายๆงูไงงูใหญ่อ่ะเขาก็ต้องเป็นเลื้อยไปเลื้อยมาไง
เนี่ยแล้วขดอยู่ในนี้เห็นไหมรู้ไหมรู้ความหมายไหม
ทำไมต้องเป็นไปถามพ่อดีกว่าไปถามผู้รู้
ได้
ทำไมต้องถึงมาจากไหนพ่อทันไหม
ใช่ เขาเนี่ยทันเขาเกิดทัน
เขาก็เกิดทันแต่เขาไม่รู้ว่าทำไมต้องเป็นพญานาคเลย
และรู้ด้วยทำไมพญานาคต้องขดตัว
ทำไมอ่ะ
เนี่ยเดี๋ยวถามพ่อก่อนเลยเฮ้ย
เฮ้ย
จัดโต๊ะอีกแล้ว
เฮ้ยคืออะไรนะ
สักวันเธอฝาท่อจะร่วงลงไปนี่พ่อเราเข้าเรื่องเลย
เฮ้ยโต๊ะพ่อดูดิเข้ากับพญานาคตัวเลย
เฮ้ย นี่โต๊ะแกะสลักด้วยนะเนี่ย
วางพญานาคได้
วางเลยอ่ะนี่วางแล้วจุดไฟเลยกว่าทุกคน
วาง จุดเผาโต๊ะพ่อเลยดีกว่า
ถูก
สวัสดีครับคนเลวมาแล้วสวัสดีครับคนเลวมาแล้ว
ไม้ขีดไฟวาง
ลองดีว่าไหมไหม ลองดิ ไม่ห้ามเลยเหรอพ่อ
ไม่ห้ามแต่มันก็พ่อขาย
แพงแพง
อ๋อพ่อขายถ้ามันเผาก็ขายได้เลย
ใช่มันจะได้ไม่มีข้อมา
อันนี้ฉลุจริงนะเนี่ยดูดิอันนี้แกะสลักจริงนะเนี่ยโอ้ขยันที่ผายเลย
นี่ไม่เท่าไหร่ครับคุณดูขาครับ
โอ้โห
โอ้ อะไรคะเนี่ย อุ้ยแล้วมันมีช่องมีอะไรเฮ้ยพ่อเขาใส่ไปได้ยังไงอะ
มันคือไม้ชิ้นเดียว ไม่ได้ใส่ไม้ชิ้นเดียว
จริงเหรอเฮ้ย
แกะแล้วแทงออกมาเป็นแบบนี้
เฮ้ยในตัวลงหกนี้เป็นต้นไม้
มันคือต้นไม้ต้นเดียว
หนึ่งต้น
เนี่ยมันคือต้นไม้ต้นเดียวที่เป็นท่อนอย่างนี้
ทำได้ไงอะ
เนี่ยไม่มีรอยต่อ
มันมีอะไรที่มนุษย์ทำไม่ได้
ไร้รอยต่อทอเต็มผืนหลับเต็มตื่น
ชุดเครื่องนอนโตโต้
เอาวาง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 
ดูดิ โหโคตรฉลาดเลยอ่ะ
โคตรเท่ พ่อซื้อมาเหรอ
ฮะ
พ่อซื้อมาเหรอ
ขโมย
ถามคำนี้ได้ยังไง
ขโมย <laughs> วัดเชิงเลน
ไอ้จัดไอ้จัด
พ่อพามา
ไอ้จัด
นี่
เจ้าของก็รู้
คุยกันต่อดีกว่าไปเจอคลิปใน TikTok มา
เอาพ่อนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
นั่งเลยนั่งเลยถ้านั่งเงี้ยนั่งพื้นก็ได้ไม่ต่างหรอก <laughs> นี่วันนี้เราไปเจอคลิปใน TikTok มามันบอกว่าลอกอันนี้พอลอกอันนี้ออกใช่ป่ะ
เออ เออเออ
วางแล้วจุด
เออ
ไฟปุ๊บมันจะมีน้ำมันหอมระเหยอยู่ที่พื้นหยิบขึ้นมาป้ายมือขยี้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 ควันท่วมมือเลย
พ่อเชื่อไหม
มันจะมีได้
นั่นไงเดี๋ยวทำให้ดูก่อนเดี๋ยวทำให้ดูวันนี้แต่มีคำถามมาหนึ่งคำถามรู้เปล่าว่าทำพญานาคเนี่ย
มันจะมีได้ไงวะ ทำไม อ่า
ไม้ขีดเนี่ยทำไมมันต้องขดตัวอย่างนี้ด้วย
ก็มันถ้ามันยืดมันก็คงเมื่อยมั้งมันก็เลยต้องขด
นี่เกือบถูกแล้วเนี่ย
ฮะ
นี่เกือบถูกแล้วเนี่ย
แบบคนอะทำไมเราต้องยืดทำไมไม่ขด ฮะ
<laughs> กระเจียวหรืออะไร เฉลยให้ดู
ทำไมนะ
อ่า
ทำไมอ่ะ
เนี่ยพญานาคอะถ้ามันไม่ขดตัวอย่างเงี้ย
เออ
ถ้ามันยืดอะ
เออ
เลยกล่องเลยเฮีย
ใช่เว้ยสัตว์
ก็เลยต้องขด
มันก็ขด
เออใช่แล้วทำไมมันไม่อยู่ในกล่องมันก็ยังขดอ่ะ
ไหนพ่อ
เวลาที่มันอยู่ในกล่องมันก็ยังขด
ไม่อยู่ในกล่องอยู่
ของจริงอ่ะ
ก็พอมีมันไม่อยู่ในกล่องมันก็ขด
อยู่ตรงไหน
รูปปั้นหรืออะไรต่างๆอ่ะเขาก็ขด
เอาที่เธอสุขเอาที่สบายใจ
ของนั้นแหละ
มันหนาวหรือเปล่า มันน่าจะหนาว
ประเดี๋ยวก็แบบเดี๋ยวไอ้ฟรีอีกไอ้สัตว์ กูปัญหามึง
ไอ้สี่ อ้าวเรามาลองเลยดีกว่าเขาบอกให้แกะเดี๋ยวลองดูที่ตัวแกะได้ปะวะเฮ้ยเดี๋ยวนี้มันเหมือนจะแกะไม่ได้นะตัวนะฉีกแม่งงี้เลยเนาะนี่ใช่ปะ นี่นะนี่ฉีกเอามาแต่
เอามาแต่ตรงที่เป็นชนวน
ทำไมมันจะต้องมาขีดกับไอ้ตรงนี้มันถึงติด
ไปขีดกับตรงอื่นไม่ได้เหรอพ่อ
เออ
ลองดิ
เออ ฮะ
แรงเสียดสีไม่พอ
สงสัยมันนานแล้วทำไมมันจะต้องขีดกับตรงนี้
มันน่าจะมีสารนะ
พ่อ
ฮะ
พ่อ
ใช่
ฮะ
แต่ว่าถ้าของฝรั่งอ่ะขูดกาอะไรก็ติดขอให้เกิดความร้อนอ่ะ
ยังไงเหรอ
แต่ของไทยไม่ติด
ไม่แต่งงมานานแล้วเนี่ยทำไมมันต้องมาขูด
มันมีแรงเสียด
ต้องแรงต้องแรง
มันคือความร้อนไง
ต้องแรง เห็นไหมเนี่ย มันแปลกว่ะ
นี่ เห็นไหมเรามาเริ่มจุดกันเลยดีกว่าตัวอยากรู้เหมือนกันอยากรู้มานานแล้ว
อ่ะ
มันอะไรนะจุดแล้วไปเผาแล้วก็มาขยี้
ใช่แล้วมันจะเกิดควันเพราะนี่อย่างนี้ใช่ปะ วางเลยเดี๋ยววางพื้นเลย
วางพื้นเลยวางพื้นเลย
วางพื้นเลย
เป็นควันได้ไงวะ
นั่นน่ะสิแล้วเขาเฮ้ยเหมือนจะเป็นมะเนี่ย ไอ้เหี้ยใครเผากงเต็กเนี่ยกลิ่นเหมือนเลย
แล้วทำไง
ก็เนี่ยเดี๋ยวรอมันดับไงพ่อ
อ่า
มันจะทิ้งน้ำมันหอมระเหยไว้ที่พื้น
อ่า
แล้วเราก็จะเอาน้ำมันตรงนั้นอะป้ายมือแล้วถูถูถู ควันขึ้น
ไอ้สัตว์
ควันขึ้น
กูรู้
ฮะ
มึงเอากระดาษมามันก็เป็นหอมระเหยข้างกันที่พื้น
ใช่เหรอ
เพราะว่า
นี่ไง
เขาเรียกว่าไอ
นี่ไงใช่แล้วเอามือป้ายแล้วถูเงี้ยควันมันต้องขึ้น
เออ เออ มันจะขึ้นได้ยังไง
อ้าวนั่นน่ะสิก็เขาทำขึ้นกันนะ
มันไม่ขึ้นหรอกแต่มันจะมีน้ำอยู่ที่นี่
ก็เผาให้หมดดิเผาให้เต็มอัน
มีใช่ อันนี้มันไม่ขึ้นอ่ะเผาอีกกูเผาอีก นี่กูเผาอีก
นี่มันหน้ามึงดูให้จบนะ
จบพ่อ
ฮะ
โหนี่ดู3 รอบด้วย
มึงไปดูมึงไปรีบแล้วเกินมึงไม่ดูให้จบแล้วมึงก็มาแสดงเนี่ยมันอายเขาไหม
นี่ไงพ่อมีแล้ว
เนี่ย
มันขึ้นแล้วว่ะ
นี่ไงนี่
นี่น้ำมัน
เอาตรงข้างล่างเหรอ
มันต้องใช้
ไม่เอาขี้เถ้าเหรอ
ไม่ได้ใช้ขี้เถ้าหรือเป็นขี้เถ้าวะหรือว่าเป็นขี้เถ้า
ดูจบปะเนี่ย
ดูจบที่
มันรีบเกินไปไอ้ยิ้มอ่ะ
นี่ พอเห็นปุ๊บเราก็เอามาทำเลย นี่
วิทยาศาสตร์ไม่เคยโกหกพ่อ
นี่ได้แล้วพ่อได้แล้วนี่นะนี่ ดู
อุ้ย
เห็นไหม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 พ่อเห็นไหมเห็นไหมพ่อ เห็นไหมพ่อเห็นไหมพ่อเห็นไหมพ่อ
ฉันโดนหลอกเธอบอกกันเธอใจร้าย
กูก็มองตั้งนานเนี่ยมันขึ้นยังไงมึง
ไม่มาพ่อ
ตัวมานี่เห็นไหม
มันมีเพราะว่ามันไอน้ำความร้อนกับไอเนี่ยมันก็ไอน้ำมันก็จะต้องเป็นไอที่พื้น
หรือว่าตรงนี้ไม่ได้พ่อไปหลังบ้านดีกว่าหน้าบ้านอาจจะมีพลังงานโต๊ะมันเข้ามา
พลังงานโต๊ะควบคุมไว้
เดี๋ยวกูจะตามไปดู <laughs> ไม่ได้นี่อายน้องๆเลยนะต้องได้สิโต๊ะเลยโต๊ะหิน
A few minutes later.
อ้าว
มันอาจจะต้องผิดพลาดอะไรสักอย่างพ่อ นี่ เราอาจจะต้องลอกเฉพาะอันนี้จริงป่ะเนี่ยเห็นป่ะอาจจะต้องลอกเฉพาะตัว sparking มา ดู โอ้ นี่แล้วเดี๋ยวเราใช้น้ำมันตรงนี้นะพ่อเฮ้ยมีน้ำมันจริงๆมีน้ำมันจริงๆ
น้ำมันมันออกเลยพ่อเนี่ยสีเหลืองๆอะ
นี่ไงเอาน้ำมันมัน น้ำมันมันนะหนึ่งสอง
น้ำมันน้ำมัน
เฮ้ยเฮ้ยนั่นไงนั่นไง
เฮ้ยพ่อ
ออกจริงนี่ควัน
ใช่
อ๋อ
จริงเว้ย
มันก็เป็นไปได้
อ๋อออก
อาจจะเป็นอันนี้หนูรู้แล้วพ่อ
ฮะมันก็คือ
ในกระดาษเนี้ยมันมีการผสมน้ำมันเอาไว้เพื่อเป็นเชื้อเพลิง
อ๋อเหรอ
พอไฟเกิดประกายไฟปุ๊บมันจะทำให้เกิดไฟลุก นี่วิทยาศาสตร์เลยนะ
โอ้โหนี่ไงนี่ไงอ๋อนี่ไงโอ้นี่ไงนี่ไงนี่ไง
เฮ้ยน้ำมันเต็มเลย
เอานะพ่อเอามือแย่มือแย่ ถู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 เฮ้ย
เฮ้ย
มาว่ะ
ควันจงมา ควันจงมา เฮ้ยหรือว่าไอ้ที่มันเล่นกลมันบอกควันจงมามันเอาไอ้นี่มาทากัน
น่าจะใช่ดูดิไม่หายเลย ไม่หายเลย
มีกลิ่นไหม
มีกลิ่นอะไรพ่อ
มันเหมือนกับไหม้กับเปรี้ยวอ่ะ
นี่เขาลองอีกดีว่ามันยังได้อยู่ไหมเนี่ย เฮ้ยออก
เฮ้ยออกเรื่อยๆเลยเหรอ
ออกเลยออกเลย
อุ้ยพ่อสุดยอด
ออกเนี่ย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 
ของเขาอะ
เฮ้ยยิ่งแรงยิ่งออก
เฮ้ยจริงเหรอ
เนี่ยเนี่ย
เฮ้ย
เนี่ยฮะ
เฮ้ยพ่อ
ได้ แต่ว่าเจาะไฟได้ควันจงมาควันจงมา
ไม่ได้อะ
เอาไปแบบว่าเล่นเล่นแบบ
ไม่ได้
มายากลโชว์เพื่อนอะไรเงี้ยนะแล้วเราไม่บอกว่าเอามาจากไหน
ก็แบบเดียว แบบเดียวกับที่มันหลอกเราว่าควันออกจากนิ้วอ่ะ
เหรอ เอาอีกเอาอีก
แม่คงเป็นสารนี่แหละ
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
เป็นสารที่มันอยู่ในข้างๆที่ให้ไฟติดนี่แหละ
ไม่แต่ครั้นี้มันคงไม่เอาจากกล่องไม่ขีดมันคงจะเอาไปซื้อมาเลยไงแล้วมันป้ายไว้ที่นิ้ว
นี่ดูนะดูนะนี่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 
ลองดิ
นี่นี่นี่เป็นเหงื่อดำเป็นเหงื่อดำ ฮึบ
เอาดิ
อุ้ยมันร้อนไหมน่ะ
ไม่ร้อนหรอกนี่
โอ้
ออกเยอะด้วยนะ
ยังไง
เฮ้ยตัววิทยาศาสตร์เขาไม่โกหกหรอกจริงๆแล้วก็ทำเหมือนทุกช่องเป็นทุกช่องใช่ป่ะ
แต่ได้
ใช่แต่มันมีเรื่องที่ง่ายกว่านั้น
คือ
มันมีขายเฉพาะแม่งเลย
จริงเหรอ
จริง
ไหนอะเฮ้ยเหมือนเลยพ่อ
อ้าว
ลองจุดเดียวอันนี้มันจุดติดไหม
มันคืออะไรกรรมฐานผสมน้ำมันเหรอ
มันคือที่เขี่ยบุหรี่นี่แหละมั้งที่จุดนี่มั้งแต่อันเนี้ยมันน่าจะเป็นแบบน้ำมันโดยตรง
เขาอยากรู้ว่าอันที่ตัวเอามาเนี่ยมันสามารถจุดได้ไหม
แต่อันนี้ลุกดีกว่า
นี่โหจะร้อนมากเลยพ่ออย่าเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะแป๊บนึงตอนนี้ไฟไหม้มือเลย
ฮะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ไม่ร้อนหรอก
เนี่ยอ่ะลองดูเลย อันเนี้ย
เนี่ยโอ้โหนี่
นี่ดูดิ
เนี่ย
อันนี้ควันแบบมโหฬารเลยอ่ะดูดิ
โอ้วันดีวันดี
ควันดีกว่า
เนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย อ่ะเดี๋ยวเขาลองว่าอันเนี้ยติดไหม
จุดติดไหมอ่ะลองดู
พ่อดูนะ
เนี่ยดูเนี่ย
เอ้ยเอาว่ะ
เออ
เอ้ย
อ่ะพ่อเดี๋ยวพ่อดูนะว่านี้สามารถจุดไฟติด
อันนี้ว่าใช่ที่เขี่ยบุหรี่ไหมที่อ๋อ
แบบเดียวกัน
มันแบบเดียวกัน
ชัดเลย
แต่
แสดง
แต่ว่า
ไอ้
ว่ามันมีน้ำมัน
นี่มันอาจจะหนากว่า
เออ
หมายความว่ามันหนาแน่นกว่าไอ้นี่มันใส่บางเพราะว่ามันกลัว
ใช่
เออ
เปลือง
ใช่
ใช่
เออ
มันไว้แค่จุดอ๋อ
ใช่
เรารู้แล้วมันคือที่เขี่ยมันคือที่จุดไม้ขีดไฟ แล้วเอามาขายอุ้ยเหี้ยร้อน
อืม แผ่นเท่าไหร่
ไม่รู้เหมือนกันอะ
เหรอ
แต่วันก่อนทำอย่างงี้แล้วป้ายเลยมือไหม้เลย
ฮะ
เพราะว่ามันยังไม่หายร้อนไง
เหรอ
มันยังเดือดอยู่เนี่ยมันยังเดือดอยู่ไง
เนี่ยนะ
นี่น้ำมันโห
ต้องให้มันเลิกเดือดก่อน
โคตรเยอะโคตรเยอะ
ต้องให้มันเลิกเดือดก่อนอ่ะนะดูนะ
ก็ไม่ร้อนเนี่ยมันก็ไม่ร้อนนี่ลูก
ดูนะตัวนะ
เอามา
โอ้โหนี่นี่ดูนี่
ดูควันนี่ดูควันดูควัน
นี่ดู
ดูดิ
โชว์กล้องโชว์กล้องมาพ่อโชว์กล้องมาถูถูถูเอาโชว์กล้องมา
โอ้โห
โอ้โห
โหนี่ เฮ้ยดีว่ะเล่นได้เลยเนี่ยเนี่ยหลอกได้เลยเนี่ยยิ่งถูแรงเออยิ่งถูแรงยิ่งออกเนี่ยเนี่ย
โอ้ โหดูพ่อดูดิยิ่งถูยิ่งถูยิ่งแรง โอ้
โอ้
เนี่ยเนี่ย
โห
เหมือนเป็นแม่มดอะไรอย่างนี้
ใช
โ
เลยอ่ะ
่
หพ่อดูดิพ่อดูมือยิ้มดิ
เออเขาเรียกควัน เขาเอ้ยยิ้มแต่ถูนานร้อนนะ
ดูดูดิ
ร้อนร้อนร้อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มือเป็นปีศาจแล้วนี่
ร้อน
แล้วยิ่งเช็ดออกก็ยิ่งควันขึ้นพ่อ
ไม่แต่มันถูนานแล้วมันร้อนนะ
ใช่ร้อน
เออร้อน
ดูดิดูดิดูมือดิ
เนี่ย
พ่อดูดิเหมือนอุ้ย
เนี่ย
ดูดิ
เหมือนไฟจะลุกจากมือเลยอ่ะ
อ๋อ
ได้
เอางี้ถูขมับ
กันอะไรกันอะไร
ให้ขมับควันออกไงแบบคนโกรธ
ควันแสดงว่า
คนโกรธ
จะทำแม่มึงจะทำแม่มึงจะทำไมกู
พวกอะไรอย่างเงี้ย
มายากล
เขาใช้นี่แหละพ่อถูที่มือแล้ว
เออ
เพราะแล้วมัน
ควันออกจากมือ
นานกว่า
ใช่
เนี่ยป่านนี้มันยังไม่หมดเลย
คือนี่แหละการที่เขาบอกว่าควันขึ้นมือใช่ไหมแต่เราหารู้ไหมว่าเขาเอาอะไรไปป้ายไว้ที่มือ
ดูดิ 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 นี่
เนี่ย
ดูดิพอยังไงก็ไม่หมด
เห็นไหม
ที่หูยิ่งมีอ่ะ
เออ ใช่ ได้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 
แม่มดตัวไล่มนต์นี่แบบเป็นแม่มด
โอมานันตาปัจจเยปฏิเทเทนา
เหม็น
ปัตติยา ดูดิเฮ้ยเฮ้ย อันนี้สุดยอด เฮ้ยอันนี้สุดยอดดูดินี่
พอแล้วเลิกตื่นเต้นได้ละ
เฮ้ยไม่ปกติแล้วอะข้างไม่ขีดอะมันไม่ได้เยอะขนาดนี้อันนี้ต้องบอกว่าไปซื้อมา ใน TikTok
ติดตะกร้าได้ไหม
จากประเทศจีนติดได้
เออ นี่
เอาเปล่า เดี๋ยวติดตะกร้าให้
เดี๋ยวติด
ใน YouTube
ใน YouTube ติดใน YouTube
ก็ติดได้ ซื้อเลยนี่
แต่มันต้องเป็นใน Shopee นะเอ้ยใน Shopee ใช่
มีเหมือนกัน
เดี๋ยวถ้าใครอยากจะลองเล่นเดี๋ยวพี่ยิงจะลองติดตะกร้าให้
เดี๋ยวติดให้มันเราไม่ต้องไปซื้อไม้ขีดตรงนี้มาแล้วมาลอกมันเป็นเฉพาะที่แบบว่ามันเหมือนกับหัวเชื้อที่เขาไว้แปะจุดไม้ขีดอย่างเงี้ย
เปลือง เนี่ยจุดติด
ติดเลยเห็นป่ะเนี่ย เฮ้ยแต่ว่าแบบสุดยอดเลยอ่ะนี่ขออีกทีมหัศจรรย์นะจริงๆมันก็ไม่ได้มหัศจรรย์อะไรหรอกแต่แบบว่าเราไม่เคยซื้อแบบต้นทางมันมาเล่นไง
อือหือ อือหือ
ปกติก็ตื่นเต้นกับว่าแค่ข้างกล่องไม้ขีดแล้วมาถูมือ
อือหือ
แล้วมันก็เลยแบบเฮ้ยตื่นเต้นว่าเฮ้ยมีควันออกมือเว้ยอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะล่ะ
อืม
ดูดิ โอ้นี่เรารอให้มันไหม้หมดก่อน
เขาลองบ้างได้ไหมเขาอยากรู้
ได้ อ๋อนี่อย่าเพิ่งนะตอนนี้มันยังร้อนอยู่
อ๋อ
แต่ทุกคนเวลาเล่นต้องระวังนะ
ระวังมันร้อนนะ
อ่ะเนี่ยได้ละค่อยป้ายมาหน่อยหนึ่งป้ายหน่อยหนึ่งก่อนปึ๊บร้อนป่ะ
อ๋อไม่ร้อนไม่ร้อน
โอเคป้ายไปแล้วก็มือขยี้ แล้วก็ท่องคาถา
ผัวจงรักผัวจงหลง ผัวจงรักผัวจง
เฮ้ยเฮ้ย
โอมผัวรักผัวหลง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 ผัวหลง
เฮ้ย เฮ้ยมาจริง
จงหลงข้า ให้ตังค่าให้หมด
เฮ้ยเหี้ย
สมบัติมีเท่าไหร่โอนมา
ฉันจึงเป่าคาถาเพื่อให้เธอหลงไหล
เนี่ยทำเงี้ย
เฮ้ยนี่ไงอ๋อมันต้องค่อยๆ
ตัวต้องถูแบบขยี้อย่างเงี้ยใช่ไม่ต้องเร็ว
ไม่ต้องถูต้องแบบ แรงเสียดทานเยอะๆแบบนี้ทุกคนเห็นไหม
นะ เอ้ยดูดิ โอม ลองเอาไปถู ก่อน
เฮ้ยก็สนุกดีนะก็แบบว่าเล่นกับเพื่อนอะไรแล้วก็
แกล้งเพื่อนแกล้งเพื่อน
หาคำอะไรมาพูดอย่างเงี้ยแล้วก็
ใช่เอาไปแกล้งเพื่อน
ถ่ายลงโซเชียล
บอกว่าถ้าคำอธิษฐานเป็นจริงควันจะออกอะไรแบบนี้ เนี่ย
ถ้าคำแล้วก็ให้เพื่อนหลับตาแล้วเราก็ขยี้ขยี้แล้วก็แอบจุดแล้วก็ขยี้ขยี้ขยี้เอาไปแกล้งเพื่อน
ใช่ดูดิเนี่ยขนาดมือพี่ยิ้มแบบหมดแล้วนะ นี่ไม่มีแล้วนะแล้วพอถูอีกมันก็ออกอีกเห็นปะออกเรื่อยๆเลยควันอะ
นี่เอาไปแกล้งยิ้มน้อยได้นะ
ได้
แบบหลอกไงหลอกเอาตังค์เพื่อน
ไหน ไม่น่าโง่อะไรขนาดนี้นะ
<laughs> เอ้าไม่แน่
เฮ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋งอันนี้เดี๋ยว
โอเคมา นี่พี่ยิ้มซื้อมาเท่าไหร่ไม่รู้เดี๋ยวพี่ยิ้มติดตะกร้าให้แล้วกัน
ดูให้เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะปักตะกร้าไว้ให้เล่นอุ้ยมีหลายซอง
1 แพ็คมีประมาณเท่านี้ โอ้ตัวซื้อมาหลายซองเลยเหรอ
เนี่ยมันซื้อมา2ซองเนี่ยแต่ใน1ซองมีหลายแผ่น
เฮ้ยเนี่ย
ดูตัวนับดิมีกี่แผ่น
ทิ้งพิกัดเอาไว้ให้ทุกคนเลย
เอาไปเล่นกันเอาไปเล่นกัน
อยู่ใต้คอมเมนต์นะไม่ใช่ใต้คอมเมนต์อยู่ใน
ใช่
description อะ
มันเป็นแบบว่าตะกร้าได้เลยอ่ะกี่แผ่นนับโอ้โหเป็น10นะ
รายละเอียดอะดูว่ามีกี่แผ่น 1โหเยอะทำได้เยอะเลยอะ2 3 4 5 แผ่น
โอ้ 5แผ่น
มีทั้งหมด5แผ่นแบบเนี้ยแผ่นให้ญ่ๆแบบนี้เลย
โอ ใช่แล้วแผ่นหนึ่งอ่ะเล่นได้นานนะแผ่นหนึ่งเล่นได้นานแผ่นหนึ่งเล่นได้นาน
มี 5 แผ่นแบบนี้โอเค
ใช่ไหมพี่ยามใช่โอเคเฮ้ยเอาเรื่องเห็นไหม
<laughs> สนุกดีสนุกดีไปเล่นกับเพื่อน
นี่เนี่ย แล้วเล่นเสร็จแล้วก็ล้างมือด้วยนะเป็นไง
แต่ ล้างมือด้วยแล้วก็
ยามไม่พอใจไปไกลตีนเลย
ที่สำคัญอย่าไปเล่นข้างอะไรพวกหญ้าคาหรืออะไรแห้งๆนะทุกคนเด็กๆต้องให้อยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะคะให้ผู้ปกครองให้พ่อให้แม่เนี่ยดูด้วย
จุดเล่นได้จุดใส่จานใส่ถาดใส่กระมังอะไรเงี้ยให้มันเป็นพื้นที่ที่ว่าเราจะเอาน้ำมันจากมันมาใช้ได้แล้วก็จุดปุ๊บเนี่ยรอให้เย็นแป๊บหนึ่งถ้าร้อนๆเลยอ่ะมันดู
มันจะร้อนเดี๋ยวมันจะลวกมือ
เนี่ยอันนี้ดูอันนี้นะอันนี้ทิ้งไว้นานแล้วเดี๋ยวดูให้พี่โบถูให้พี่โบถู เราไม่ต้องกลัวว่ามันจะควันไม่ออกยังไงควันก็ออกเนี่ย ถ้าเป็นน้ำมันของมันอยู่อะเห็นปะเห็นปะ
อันนี้คือจุดไว้นานแล้วนะ
จุดไว้นานแล้วตั้งแต่เราคุยมาสักครู่เนี่ยเห็นปะ
เนี่ย ยังออกอยู่เลย
ยังไงควันก็ออกนะ
ยิ่งถูให้มันแบบมีแรงเสียดสีเยอะยิ่งออก
ใช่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 เป็นเทคนิคเราไม่ต้องรีบไปพอจุดเสร็จแล้วไปป้ายเลยวันนั้นก่อนที่จะเอามาเล่นพี่ยิ้มไปแอบเล่นมาไหม้มือหมดเลยเพิ่งจะหายเนี่ย
โอเค อ่ะ
เพิ่งจะหายพองไปป้ายปุ๊บพองปัดเลยเพราะมันร้อนโอเคแล้วเดี๋ยวเจอใหม่ EP หน้าจะหาอะไรมาเล่นแบบนี้อีก
สรุปได้ว่าคลิปนี้นะคะที่เขาทำกันเนี่ย
เป็นเรื่องจริง
เป็นเรื่องจริงที่มันมี
ว่าเอาข้างกล่องไม้ขีด
ข้างของที่ไปเผา
เผา
แล้วมันจะมีน้ำมันออกมาแล้วเอามาถูที่มือมันจะกลายเป็นควันคือเรื่องจริง
ใช่ ถูกแต่จริงมีทางลัดก็คือซื้อ
ซื้อมาเลย
แบบนี้
ใช่แล้ว
ที่ใต้คอมเมนต์เราแล้วกัน
โอเคขายของเลยโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด
<laughs>
Subscribe ใครอยากให้เราลองทำอะไรไอ้บรรเจิดกับพี่โบจะพาทุกคนลองทำดูหาสรรหามาคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
จะไปหามา ใช่ จงหลงจงหลงจงหลงเห็นไหมเห็นไหมฮ่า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 